ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ การต่อตัวเก็บ ประจุแบบขนานนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทดลองการต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมไปแล้ว วงจรก็มีตัวต้านทาน
มีหลายคนที่ไม่รู้จักสังเกต
นะครับ แล้วก็อะไรแล้วก็ตัวเก็บประจุ
ไม่ต้องไปเปิดดิกชันนารีเลย
ครับ เวลาต่อกันก็เอามาเสียบตรงกลางเสียบขา ต่อเข้าหากัน
ไม่แน่ใจมีตัวอะไรบ้าง
จับขาสั้นๆ
ดี ไม่ถูก
แล้วก็
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ผักนะทุเรียน
ตัวเก็บประจุอีกตัวหนึ่งนะครับชู
มันเป็นตัวดี
ต่อด้านนี้นะครับ
ไปเปิดดูศัพท์ไปดิ
จับขาสั้นๆ
ตัวดีนะครับ แต่บ้านเรามันบอกว่าทุเรียน
แต่ว่าขานี่จะเห็นว่าขานี่มันสั้นนะครับเอา สายไฟมาเชื่อมต่อกัน ก็ได้นะครับเอาสายไฟมาเชื่อมต่อกัน นะครับ
ให้ก็สะกดได้นะนักเรียนน่ะ
เห็นว่ามัน เป็นวงจรที่ขนานแล้ว สองตัวนี้ขนานกันนะครับสองตัวนี้ขนานกัน ต่อไป
กลายเป็นไง
คัดก่อน ต่อไปนะครับเราก็จะมา ต่อนะครับ วงจรเพื่อเข้ากับหม้อแปลงไฟฟ้าเพื่อเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับตัวเก็บประจุครับก็เอาสายแดงนะครับ สายแดงต่อเข้ากับ ขั้วบวกนะครับแล้วก็สายดำนะครับต่อเข้ากับขั้วลบ
ทำอะไรก่อน
หนีไป ครับ
อย่าทำอะไรก่อน
แล้วก็เอา
เอาขึ้นเสียง
สีแดงนะครับ คัด